วันนี้ทางโรงกลึงทรัพย์สำราญจะมาอัปเดตข่าวสารของทางร้านนะคะ ตอนนี้ทางร้านมีออเดอร์จากลูกค้าจังหวัด พิษณุโลกนะคะ จะมีเป็นเครื่องตีป่นหน้าออก 6 นิ้ว ใช้เครื่องยนต์เบนซินนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็น 4 เครื่องนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเครื่องอัดเม็ด ตัวนี้จะเป็นรุ่น 8 นิ้ว 2 ลูกกลิ้งนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสั่ง 1 ตัวติดมอเตอร์ 5 แรงเหมือนกัน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น 8 นิ้วเหมือนกัน แต่จะเป็น4 ลูกกลิ้ง ติดมอเตอร์ 5 แรงเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ช่างกำลัง ทำการประกอบมอเตอร์อยู่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องร่อนข้าวเปลือกนะคะ ลูกค้าสั่งเป็นจำนวน 3 เครื่อง พร้อมมอเตอร์ แล้วก็มีส่วนทางด้านฝั่งนู้น เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะคะ ส่วนทางนี้ช่างก็กำลังเตรียมเป็นเครื่องอัดเม็ด รุ่น 6 นิ้วนะคะ เป็น 2 ลูกกลิ้ง ตอนนี้ช่างกำลังเตรียมขึ้นเครื่องอยู่นะคะ ส่วนทางด้านนู้นก็จะเป็นส่วนของเครื่องผสม 200 กิโลนะคะ ลูกค้าสั่งเป็น 2 เครื่องเหมือนกัน ตอนนี้ช่างกำลังเตรียม งานอยู่นะคะ พร้อมส่ง ลูกค้าในวันจันทร์นะคะ เครื่องทั้งหมด ตอนนี้ทางช่างของเราก็ทำงานกันขมักเขม้น เพื่อให้ได้งานที่มีคุณภาพนะคะ งานทุกอย่างโรงกลึงเราเป็นคนผลิตเองทั้งหมดนะคะ สุดท้ายนี้ทางโรงกลึงทรัพย์สำราญก็ขอขอบคุณ ลูกค้าที่ไว้วางใจให้ทางเราผลิตเครื่องให้นะคะ โรงกลึงทรัพย์สำราญยินดีรับใช้ลูกค้าทุกท่าน ขอขอบคุณค่ะ